สิถือหลายกว่านี้อีก
แม่น
กับบุญพระโส
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ เช้านี้ส พาโชคก็อยู่ที่บ้าน เจ้เต้นรถครับห้างหุ้นส่วนจำกัดวิเชียรวัฒนาไพศาลยนต์นี่แหละครับ ก็มาแสดงความยินดีกับเพิ่นครับที่เลขเพิ่นเข้าครับ เสียดายตอนเช้าของวันที่16บ่ได้มาครับ ติดภาระไปทางอื่นหลายโพดครับก็เลยบ่ได้มาขันใดขันมาเมื่อนั้นก็สิได้03อีกแล้วครับ เต็มเต็มเลยครับก็เสียดายอยู่ครับก็บ่เป็นหยังครับที่จริงเลขเล่าเข่าหลายหลาย หลายจุดอยู่ครับเลขเจก็ได้ครับก็ เดี๋ยวมาคุยกับเพื่อนเบิ่งครับมื้อนี้พอดีมานี่ มาคุยกับความรู้สึกของเพิ่นครับเลขเพิ่นเข่าคักอยู่ดอกพี่น้องครับ เจก็ได้ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ดีใจนำอยู่ที่เลข
อ่อนใน
เสียดายแต่เลข03
บ่สำบายก็เลยส่งไลน์ให้ลูกอัน
ครับ
FC บ่เบิดเพราะว่าในไลน์มันเป็นหลายร้อยเนาะหลายร้อยหลายพันคนฉันปวดหัวห่อนในฉันไข้ได้
ครับ
ค่ะ
มันไปละเด้อ
ค่ะ
ครับมื้อนี้เจเราก็ว่าสบายแล้วครับแต่เราก็อยากคุยนำพี่น้องอยู่ครับ เราว่าเสียใจที่
กำลังจิ
ส่งไล่ให้พี่น้องบ่ครบว่าซั่นมื้อนั้นเราบ่ค่อยสบายครับ
บ่ไหว ห่อนในกินข้าวบ่ได้สิเข้าไปหาหมอ
ก็ต้องขอโทษ FC หลายๆว่าซั่นเราว่า
ทั้งปวดหัวส่งให้แต่ผู้ถามมา
ครับ
ผู้ใดถามมาเจ้ฝันเปลี่ยนไปฉันก็ส่งไปให้0330ผู้ใดว่าถามมาฉันอยากส่งแต่ว่ามันบ่ไหวมันบ่ไหว
ครับ
หลังจากเบิ่งเรารวยมาทายทำแล้วก็นอกเลย จ้ะใครให้มาถามเอาเพราะว่าคันช่องมายามมื้อเช้า
ครับ
FC เขาจะได้ทั่วประเทศ
โอ้มื้อนั้นคันบ่เบนหัวรถไป
จ้ะ
เบนหัวรถมานี่ผู้นึงว่าไปหาเด็กน้อยว่าซั่นก็เลยบ่ได้แวะมานี่
เบิ่งเรารวยล่อพ่อตั้งหลายนาทีนานมากแล้วเลยถ่ายก่อนโทรหาแล้วก็บ่มาจักเที่ย
ครับ นั่นล่ะ แกโทรหาอยู่บอกว่า
จ้า
มาเด้อมาเด้อพ่อสอเดี๋ยว เสี่ยวก้อนนี่คลิปว่าซั่น <laughs> ครับก็
ก็ได้จบเกียร์
ครับ
ฝันเปลี่ยนตอนตี 5ล่ะ
โอ้ยเนาะ
อันเลขบัญชีธนาคารน่ะก็ให้ไปตั้งหลายมือแล้วเนาะ 93ให้
ครับที่จริงมันเข้าแล้วล่ะ 93แต่
จ้า นะ
หมายเลขบัญชีธนาคารเพราะว่าเจ้เราก็บอกอยู่เนาะว่า
จ้า ข้อมูลอยู่กับหนีหมด
ข้อมูล เพราะว่าข้อมูลตัวเลขอยู่กับเราละว่าโชคอยู่นำเรานี่ล่ะว่าซั่นก็
ปู่ว่าบ่ให้ไปหาเลขใส่ให้อยู่เฮียนเลขอยู่นี่หมดเพิ่นว่าอย่าไปหาทางใดฉันก็บ่ได้ไปหาดอก FC ให้พาไปเฮ็ดบุญวัดกุดแห่ก็พา FC ไปตามมารยาทเพิ่นก็ดีน้ำเฮาเนาะเพิ่นก็มาเนาะเจ้าของก็ป่วยอยู่ที่หันไปดันไปเพราะว่าน้ำใจเพิ่นนะเฮาก็
ครับผมครับผม
อันนั้นเพิ่นมาหาเนาะก็ต้องพาเพิ่นไปนะจ๊ะ
ที่จริงเลขเฮาถ้าว่าไปตรงกับอันเลขดังเพิ่นมันก็โอ้ย
จ้ะ
ตึงคือกันนะเนาะ
ผู้ซื้อก่อนน่ะเขาเจ้าก็บ่เสียปานใดเขาเจ้าคันซื้อก่อนจะบ่อั้นเลขบัญชีธนาคารฉันน่ะ
ครับ ครับเลขครับ
จะบ่อั้น
เลขตัวนี้บ่อัน
จ้ะเพราะเฮาปล่อยก่อน
ก็ ว่าง่ายๆคือจังเลขสำนักของ พ่อจำ
จ้า
กับบ่อันคือกัน
จ้าบัดนี้อั่นพ่อปูปล่อยออกมามันเลยมาตรงกันเลยอั้นเลยบัดนี้
ครับ
คนเลยซื้อบ่ได้
เลขของพศแห่งเน้นล่างเลข 93เลขของสพระโชคเนาะแต่ว่าก็บ่มีผู้ใดสนใจดอกเพราะว่าเพิ่น
นั่นแล้ว นั่นแหละ บ่มีใครสนใจเขาไปเฮอพุ่นเฮอพุ่นเบิด
ครับพอเพิ่นเฮ็ดอันหม่องที่มันนั่นก็บ่เป็นหยังกับเพิ่น
จ้า
ผู้ใดถูกเขาก็ดีใจนำเมิดเนาะ
ดีใจนำเขาเจ้าอยากให้เขาเจ้าถือคั่นล่ะ
อยากให้เพิ่นได้ทำบุญนะ
จ้าได้เฮ็ดบุญเบ็ดถือ
คืออยากให้พี่น้องถูกนั่นล่ะ
จ้า
คือความหมายเนาะ
ถือกระแบ่งเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมันจังโศกอีก
ครับ เพิ่นก็สิได้มาทำบุญนำเฮาจังซี่แหล้วเนาะ
มันจังโศก จ้า บ่ค่อยสำบายกันเลยเนี่ยบ่ไหวแล้วมืดเบิดเลย จังว่า
แต่ว่ามื้อนี้สิไปหาหมอไอติมมื้อนี้
จ้าเข้าไปหาหมอไปเบิ่งพญานาคนำว่าเพิ่นเสร็จไป เป็นพญานาค
โอ้สั่งไว้แล้วว่าพญานาคนี่
จ้าแล้วสิเอาแหวนเข้าไปซ่อมนำ
โอ้ติครับ
แหวนนั่น
โอ้ที่แหวนหน่อยที่มีตา
ค่ะแหวนนาคน้อยตาเพิ่นหลุดข้างนึงสิเอาเข้าไปซ่อม
โอ้โห ครับครับ
แหวนพญานาคน้อยล่ะแล้วก็สิเข้าไปเบิ่งอัน เบิ่งพญานาคแล้วก็ไปหาหมอบ่สำบาย อันก็สิได้03ตียามมื้อคืนน่ะก่อนจะนอนน่ะ ระลึกถึงปู่ว่าปู่ คันปู่บ่บอกเด้องวดนี่ปู่บ่บอกอีกนี่ FC บ่ถือเลขนี่ฉันก็บ่มีเงินดิบ่ได้ดิพญานาคน้อย
อืม
พญานาคสี่ทิศน่ะปู่ต้องบอกเลข ไข่ FC ถือหลายๆฉันวางสิแล้วฉันก็สิมีเงินมาอันเชิญ
อืม
ขึ้นเดี๋ยวนี้เงินบ่มีเป็นหนี้หลายทั้งผัวกับป่วยแม่กับป่วยเงินขายรถกับบ่มีจักบาทรถขายบ่ได้จอดซับลาบอยู่ก็เลย <laughs> ให้กับว่าเขาฝัน0330ลางจะได้เลี้ยวไปอยู่ในสางพุ่น
อืม
0330
โอ้
เฮียนเก่าฝันว่าไปบ้านหลังเก่าสิไปตักสิไปทำความสะอาดถือไม้กวาดแล้วสิกวาดบ้านเฮียนหลังเก่าสันจักเก่าตะตักเก่าตะศาสตร์ใดบ่ลูก
โอ้คือฝัน ครับคือฝันแม่นโพดเนาะ
มีสางอยู่ข้างเฮียนสางนั่นฉันสิเอาเสียกใส่คู่ย้อนลงไปตักมากินนั่นบ่ ตักน้ำมาใส่โอ่งบัดนี้ฉันกำลังสิไปเอาคู่ย้อนลงตักน้ำในสางบักกระเทยโดดลงไปน้ำคุณสางเลิกแต่ดิ
อืม
อีแม่ยิ่งสองคนดึงแขนกันมากระโดดลงไปอีก
อืม
หนูเล่นนับมึงมีจะคนว่า1 2 3มีสามคนสางเป็นสามโอ้สางมีคนสามคนอยู่ในสางสางเป็น0 0330ปู้นี่บ่เสียแปรเอาบ่ว่าสั่น3003นี่บ่สะเดิดตื่นขึ้น
อืม
โอ้กูฝันตัวนี้กำลังสิด่าบักกระเทยแล้วสันดาเก่งดิ้
<laughs> โอ
มึงโดดน้ำกูน้ำกูคุณกูสิได้ฮื้อสางไม่สิน้ำไปขาบักกันนี่ก็น่าสั่นศูนย์ตื่นขึ้นมานี่ก็เอ้า
เออ เออ
ปูคือให้แปรเอาสิแปร0330นี่แล้วคนอยู่ในสางสามคนมาซะแล้ว
ครับโอ้
อากะยกไข่เบิ่งแล้วรวยนี่ปู่มาบอกลาง3003บางตีหาซะเนาะ คนก็เลยได้เบิ่งคลิปนี้ก็เลยได้
ครับ ก็เบิ่งหลายเบิ่งแล้วรวยมาผู้เดียวเศร้านั่นเนาะแต่ว่าก็
จ้า
คลิปเก่าๆก็ถูกหมดล่ะครับอันหมายเลขบัญชีของเรานะเนาะ
จ้า 8893นั่นแหละ
8893คันผู้ใดซื้อก่อน
ยัง ซื้อก่อนก็
เลขกุดแฮนี่ก็ได้ทุกคน
ได้ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้
ครับ
คือว่าปู่เพิ่นว่าข้อมูลอยู่น้ำฉันบ่พ่อพศเกิดออกแล้ววันที่ออกแล้วอายุออกแล้วบ้านเลขที่ออกแล้วทะเบียนรถก็ออกดูมันยั่งยังวันนี้ยั่งเลขบัญชีธนาคารเพิ่นก็บอกอยู่กับ93วันนี้ยั่งยังยั่งบัตรประชาชนกับเบอร์มือถือกับ ATM เลข
ครับ อืม อืม
ATM 88ว่าท่านออก
อืม
หมายเลขมือถือ531แล้วก็อันเลขบัตรประชาชน686 686ว่าท่านออกแล้วถ้าเบิ่ง
งวดนี้
มันสิยั่งข้อมูลใด
งวดนี้เลขนาจะมาแบบนี้บัดนี้เลขงวดสิมานี่
อ่า
คือเลขติดนี่มันมีหนึ่งมีสองมีสาม
อื
งวดสิมานี่
ม
เลข10น่าจะมาต่ำเพราะว่าเลขสุดเลขติดของสูตรของส พาโชคกับพระท่านผิดจักเทีย
จ้า
งวดนี้ก็ งวดที่แล้วมันได้ หนึ่งได้สามได้แปด ก็เขาทั้งบนทั้งล่างมันบ่งวดนี้ก็ได้
จ้า จ้า
แล้วก็ เน้น93ล่างพร้อมที่ออกคลิปไป
จ้าจ้านั่นแหละ
แต่ว่ากับพี่น้องกับมันหลายสำนักเนาะคันท่านพี่น้องก็สิได้หลายอยู่
จ้ามันหลายสำนัก จ้า
พูดถึง โอ้
ใจน้ำข้าเจ้าอันงวดหน้าอันคันได้พญานาคมาก่อนเลขออกกสิอันเชิญกสิขอปูให้อีกอยู่ดอก
เว้าแล้วกับ
ขอปูให้อีกอยู่
พญานาคสิได้ไปเอามือนี่เนาะพญานาคเนาะ
บ่ไปเบิ่งก่อนมันแล้วไปจ้า
โอ้ไปเบิ่งก่อนติโอ้ครับสั่งไว้แล้ว
แล้วไปถือใจบ่คำว่าถือใจก็สิสั่งใหม่สั่งเฮ็ดใหม่
โอ้สั่งใหม่เปลี่ยนใหม่เนาะ
จ้าไปก่อนไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งมื้อนี้ล่ะ
เอาเสี่ยวแหวนน้อยไปสอบน้ำติ
จ้า เรียนไปนั่นนำไอ้ไข่ก็ให้ถือกอยู่ได้ละ417ออก817เลขท้ายไหมขนาดเป็น
โอ้เลขไทย
817เลขไอ้ไข่ขอ
เขาเลขลอตเตอรี่เนาะเขาเลขไทยเนาะ
ลอตเตอรี่เพิ่นมักให้เลขท้ายไอ้ไข่น่ะอย่างยังว่าเพิ่นมักให้เลขท้าย
มันก็ หาลังเทียมันก็คิดบ่ทันเนาะ
จ้า จ้ามันเลขหลายเลขห้ลาย
แต่ว่าซื อลอตเตอรี่ก็93 39บ่มีบ่ได้ซื้อ <laughs> เลยบ่ถือคือกันนะ
เพิ่นจมลำไล่เพิ่นว่าอันคัดรถแดงเพิ่นเอารถแดงเขามาคัดมัน1566จมละห้ามันออกรถแดงเพิ่นจมสันก็เลยว่าเปิ้นซื้อให้พ่อในเด้อล่ะเบิด390 อันโทษเปิ้นแต่ว่าอย่าว่าแม่ซื้อเด้อซื้อของพ่อเด้อว่าแม่นแม่บ่ซื้อเลขดีซั่นดอกพอเราจมมันว่าเราหาออกตัวนี้
เออ เออ โอ้โห
ก็เลยว่า
เราเป็นห่วงเราเป็นห่วงขั้นนั้น
ก็เลยเอาให้พ่อเนี่ยยาย่างละโตว่าซั่น
อ่า
ย่างละหาโตละบุญล่างหั่นล่ะ
อย่าบอกสื่อแนะนำแม่เด้อติ
บ่แม่บ่ซื้ออยู่แล้วจ้าจ้าเปิ้นสิเป็นผู้ซื้อให้ดอกแต่สิได้เอาไปเงินให้เขา
อืม
บอกว่าเราบ่มีดวงพ่อปู่ก็ว่าบ่ให้เราซื้อ ซื้อได้อยู่แต่ว่าอย่าซื้อแต่ว่าสามงวดวันนี้ฉันบ่ซื้อเพราะว่าปู่เพิ่นว่าบ่ให้ซื้อฉันก็บ่ซื้อแต่พุ่นก็ถือมาตลอด
อืม อืม
ปู่ก็เลยว่าบ่ต้องซื้อดอกอันใดสิเป็นของเฮามันก็เป็นอันใดจะมามันก็มาแล้วว่าก็ให้บุญคนบอกบุญคนไป
อืม อืม
ให้เขาเบิดหนี้เบิดสินโลดให้เขาได้โลด
แต่เลขสร้างเราก็นั่นนี่ที่นอนมีสามอยู่เนาะ
อายุเรา 39 ปี
โอ
เราบ่กล้าออกอากาศมื้อนั้น
้ อืม
เรามาหาฉัน้น่ะเราอยู่เรากับฉันดวงนุนกัน
โอ เนาะ
นั่นน่ะ
โอ้อายุเรา39เลยเจโอ้เป๊ะเลยเนาะของสร้างกันนะ
39 จ้า คันแม่นเรามาคันแม่นพ่อได้คลิปหนูกับเรามาสนทนากันมื้อก่อนมื้อเลขออกนี่
อืม
FC จะถือก่อนเด็ดซื้อได้ก่อนเลย
เออสิถือ ซื้อได้ก่อนแล้วก็สิ
ก่อนอัน
ครับแม่น
ก่อนอัน นั่นน่ะ
แต่จังซี่ล่ะก็ให้เพิ่นวิเคราะห์เอาเนาะ FC ก็ได้เพิ่นก็มันก็
นั่นน่ะ บอกตรงว่าได้เพิ่นก็ต้องมีตัวหลอกมีตัวหลอก
มันก็หลายทาง
สมมุติว่าฉันหลอกว่าล่างมันก็ไปออกบน
อืม
ให้จื้อไว้ FC คันฉันได้เลขตัวใดไหนบนบวกล่าง เพราะว่ามีตัวหลอก
ครับมันก็ต้องไอ้ตามหลักการก็ต้องซื้อบนบวกล่างเลยกลับไปพร้อมเนาะ
จ้ามันมีตัวหลอกนะให้จื้อไว้นะ
ต้องเอาแบบของเฮียวิเชียรเราบอกว่าต้องเดินหน้าสามถอยหลังสามมาสั่นซื้อเลข
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
แล้วก็ต้องบนวนบวกล่างมาสั่นแล้วว่า
นั่นแหละ จ้า จ้าแมน
จังสิถูกว่าสั่นแล้วว่า สำหรับเสาร์นี่กับ FC ก็โทรมาหลายเนาะก็สิมีหลายเติบอยู่
จ้า FC สิมาหาหลายข้าเจ้าสิเดินทางมาเอาของมาฝากเอาซื้อเสียมาให้ก็มีซื้อเกิบมาให้ก็มี
พี่น้องเพิ่นสิมาร่วมทำบุญ <laughs> โอ้ดี ครับ ครับ
วันนี้ของอยากของกินกะสิลังมา
โอ้ดีใจน้ำเจครับดีใจน้ำเจเลขเล่าเขาครับ
จ้าเพิ่นกะสิมาข้าเจ้าถือกหลายข้าเจ้าถือกหลาย ดีใจนำ
แต่ของแต่ FC ของเบิ่งแล้วรวยบ่หน่อยเด้อ
จ้าหลายหมื่นอยู่
หลายหมื่น ก็ดีใจน้ำหรอกที่เลขเข้าเขาเนาะก็สิได้
จ้าฉันบ่ถือว่าเป็นหยังขอให้
ครับ
FC ถือพญานาคเพิ่นกะสิมาทยอยซอยกันซื้อดอก
FC เพิ่นได้เนาะ ครับครับ
เพิ่นว่าซอยกันเฮ็ดปู่อยากได้เด้
อืม
เพราะว่าหนูบอกเลยแล้วเด้อว่าปู่อยากได้พญานาคปู่ต้องบอกเลขประชาชนถือพ่อถือแล้วเขาก็มาซอยซื้อให้ปู่เพราะว่าให้หนูซื้อหนูบ่มีปัญญารถก็ขายบ่ได้ท่านปู่ให้ฉันขายรถได้แม่ฉันสิซื้อเดี๋ยวนี้ล่ะว่าสนอกว่าให้
ครับ ครับ
ปู่ก็ว่ามันขายบ่ได้มันบ่ล่ะก็ได้มาบอกเลขทางนี้เฮาก็บ่มีเงินบ่ล่ะ
ครับ ครับก็ดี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 
เฮาก็บ่มีเงินสิซื้อให้ปู่เนาะ
ดีแล้วล่ะเฮาให้พี่น้องเพิ่นถูกก็ดีคือกันครับ
จ้าพี่น้องเพิ่นถือ วันนี้ก็สิได้อยู่ดอกงวดนี้ได้พญานาคแล้วเพิ่นสิมาฝันว่าจะคำเพิ่นได้ครบแล้วเพิ่นสิให้เลขอีกบ่ก็บ่จักเด้อแต่ว่าเพิ่นต้องให้อยู่แล้วเพราะว่า
บ่ เออ อ่า มันต้องให้เนาะโชคลาภเนาะ
เพิ่นมาอยู่นำฉันต้นปี63เพิ่นแห้งให้3ตัวฉันเขียนไว้ก็บ่ซื้อให้2ตัวเขียนไว้ก็บ่ซื้อ
อืม อืม
ฉันเพิ่งมาเริ่มซื้องวด404ทั้งเดี๋ยวนี้ก็ถือมาตลอด
เออ
เพิ่นมาขออยู่นำ
เท่าเดี๋ยวนี้ได้เนาะถูกมาก
เท่าเดียวนี่8งวดงวดหน้างวดที่ 9พ่อเงืดบ่
แปดงวด ครับ
เงืดบ่
นี่มันก็เป็นสิ่งที่แปลกด้วยเนาะ
อัศจรรย์บ่
ครับ
สิ่งลี้ลับบ่มีไผรู้
ครับ ครับ
ฉันได้แหวนมาฉันเอาให้
ความศักดิ์สิทธิ์นี่มันมีอยู่ทุกหม่องเลย
ไผเบิ่งเขาก็เบ๊ปากแหวนงามบ่เอาให้ไผเบิ่งก็เบ๊ปากฉันก็ไปทำบุญใส่บาตรทำความดีมาตลอดเอาให้ไผเบิ่งก็บ่เสียบ่เสีย
ครับ อืม อืม อืม
ถือเลขสูงวดฉันสิมักหยอดหยอดน้อยๆเอาอย่างละหาตัวคันฟันได้นะ
ครับ
ก็ได้5,000อันเจ้ก็ได้หมื่นก็ดีใจแล้วได้สำนักก็บ่เล่นหลายได้ซื้อเลขมาบ่เคยขาดทุนคนอื่นว่าบ่เสียดอกหมู่ตู่ซื้อเลขมีแต่ได้ซ่อมมึงซื้อเลขหยังสิบ่ขาดทุนบ่เสียเขาบ่เสียอีหลีดิพ่อแต่หนูบ่ขาดทุนอีหลี
ครับ อืม <laughs> อืม
ได้ตลอด
อืม ครับ
บ่เคยขาดทุน
นี่แหละมันเป็นอยู่ที่ โชค ครับก็โอเคเนาะครับเจก็ให้ความกระจ่างหลายอย่างครับพี่น้อง FC ก็ได้เลขเล่ากับเขา คือ03ครับ
กับ93
กับ 93 ก็มาเข่าทั้งบนทั้งล่างแหละครับแต่เสียดายมือ03ตอนเช้าสพโชคบ่ได้มาครับตอนเช้าแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยหาเก่าเพิ่นก็มาถ่ายถ้ำครับก็ที่ถือกันหลายอยู่แหละครับสำหรับ
หมายเลขบัญชีนั่นล่ะ
งวดนี้ครับสำหรับเจเฮาก็ได้ครับ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดครับคือถูกมาก8งวดแล้วครับ
กลางงวดที่นะงวดต่อไปเก้าเก้า
ครับงวดที่สีมานี่กับพี่น้องก็รอรุ่นต่อไปครับงวดที่เก้านี่ครับสิเป็นจังไดคิดว่างวดนี้อาจสิได้3ตัวสันเจแล้วว่าเพราะว่า
ที่เก้า ค่ะ
พญานาคก็สร้างแล้วกำลังทำอยู่สันครับ
จ้า จ้ากำลังจะเข้าไปเบิ่งมื้อนี้ล่ะ พญานาคแล้วค่อยสิได้อัญเชิญมื้ออัญเชิญก็สิบ่ได้สามตัวอยู่บ่
ครับนี่แหละครับ
บ่ได้ก็สิไปคู่เอาคือเก่าหั่นล่ะน้ำปูน่ะ
ครับ
ตู้ต้องให้ฉันบังคับเอา 03ก็ไปบังคับเอาต้องบอกนะว่าฉัน
โอ้
เป็นแต่เสียว่าขันฉันคูได้รถเลย
โอ้ โอ้แปลกขนาดเนาะเอา
ปากร้ายใจดีปูมุจลิน
ครับ แน่นอนแน่นอนครับ
ปูมุจลินกับพญานาคน้อย
ครับนี่แหละครับเจละว่าได้ครูเขาสันปูว่า
อยากให้เขาเจ้าถือหลายๆอยากได้ปูมุจลินองค์ใหญ่ๆมาไว้บูชาให้เขาเจ้าถือเป็นล้านเลยรางวัลที่หนึ่งอย่างสิ
ครับ
ฉันบ่ถือว่าเป็นหยังขอให้ FC ถือกับพ่อ
ครับผม
ได้จะให้เขาเจ้าถือหลายๆอยากได้ปูมุจลินมาไว้กราบไหว้จังซี่นะ
ครับครับ
อยากได้อีหลี
ครับก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเนาะครับนอกจาก
นั่น จ้า เสียบ่พอจังได้เพิ่นก็ต้องให้หนูได้เพราะว่าเพิ่นต้องให้ไปเรื่อยๆจังได้ปูมุจลินองค์ใหญ่ๆต้องมาอยู่นำหนู
ครับ ครับต้องได้ครับต้องได้ครับครับต้องได้
จ้า ต้องมีคนเอามาให้ฉัน
เพราะเฮาสิ่งที่เฮาต้องการแล้วก็เฮามีความตั้งใจจริงเนาะ
จ้า จ้า จ้า
ทุกอย่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่มันมากับความจริงได้มากับความศรัทธาครับ
ฉันก็อยากได้ห้องปฏิบัติธรรมห้องส่วนตัวคือเฮียนปู่จำเห็นบ่
อืม
ฉันอยากเฮ็ดอยู่หลังบ้านเลยเพราะว่ายามนั้นฉันได้กราบไหว้เห็นบ่ได้นั่งสมาธิเองเสียฉันสิขอปู่ให้ได้เลย
ครับ ครับครับ
โอ้ขอให้ได้ขอปู่
มันต้องได้ครับคิดว่าสิ่งใดที่เฮาหวังเฮาศรัทธานี่มันสิได้ครับ
นั่นล่ะเพราะว่าเฮาก็เฮ็ดบุญไปสิได้เอาน้ำไปถวายวัดอีกที่นี่น้ำวัดเบิดแล้ว <laughs> เฮ็ดบุญตลอดน่ะ
โอ้ครับครับ เอากับสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณเจหลายๆครับถึงบ่สบายแต่ก็มาให้สัมภาษณ์อยู่ครับก็ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า จ้า กะ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่มีน้ำใจค่ะแล้วก็งวดหน้าก็สิให้โชคอยู่ดอกจ้าให้โชคคือเก่าหั่นล่ะจ้าดีใจน้ำเด้อจ้าผู้ใดถือเด้อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับก็ขอบคุณครับสำหรับเจครับนี่แหละครับท่านผู้ชมกับเจเพิ่นกะ ดีใจครับกับสพโชคกะ
ดีใจน้ำ FC
ดีใจกับพี่กับน้องผู้ที่โชคดีครับก็ขอแสดงความเสียใจกับพี่น้องเฮาผู้ที่พลาดหวังในงวดนี้ครับก็อย่าลืมอย่าเฝ้าท้อนะครับเด้องวดหน้าเอากันไหมครับ ก็ติดกันไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องส พโชคกสิมาหาเจเพิ่นเรื่อยๆเนี่ยครับเพิ่นโชคดีตลอดครับ สำหรับคลิปนี้คือสิพ่อแค่นี้แหละครับก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ